ครับคลิปที่2ครับมื้อนี้วันที่12เนาะครับวันศุกร์ที่10วันศุกร์ที่12ครับ ครับเมื่อคืนนี้ ครับ5 ทุ่มผมก็เอาปลามาจากภาคกลางลงแล้ว มื้อนี้เช้า วันที่12ครับมาเอาปลาอยู่นี่แหละครับทางบ้านโพนงามครับ
หางมันผุนเด้มันไปจับหูมันเด้
ครับ
มันไปจับ
จับหางบ่ดิ่นบ่ไง ตาทางผีสิรุดเด้อจ้า
ครับขอบคุณผู้กองสอครับ ที่แนะนำมาครับ ครับมองใดมีเฮาก็ไปเฮาไปซอยเพิ่นครับเพราะว่าป่าสวายมันบ่แม่นป่าตลาดนะครับ มันเป็นป่า ซุ่มเศรษฐี
ปลาแสน
ปลาเงิน
ครับป่าซุ่มเศรษฐีมาเล่นกันมาเล่นเกมกัน <laughs> ครับพ่อใหญ่อ้วนเป็นกรรมการกลาง
เอาไปมาอีกไปไล่มาสักคนจะมาตอมมัน
โตปลาจะไหนมางาม
น้ำขาว
ขาวจันทัน
น้ำคุณ
ของเจ้าป้อยหุ่นเดียวกันบ่เลย บ่ยายปล่อยปีไก่ เดี๋ยวปีนี้ล่ะฮู้จักว่าตลาดมีส่งเราสิลงเลยให้น้องนั่น
ครับ ลงไว้หลายๆเลยครับผม บุญแล้วครับ จักว่าอีกจักว่าจักปีจักศาสตร์ครับ ผมมีบอส่วนตัวแล้ว ครับผม ลงป้อนบอผมตลอดเลยนะครับ
มันจังบ่หนีปล่อยปลาดุกปลาคอมันหนีตัว
แม่นครับป่าสวายมันเป็นป่าขี้โง่ดอกครับ ป่าขี้โง่ ครับ
ปลาหูอย่าว่าเพิ่น ปลาหูปลาหู
เพิ่นบ่ไปใส่ดอก
มาบ่ละตา
เอาคือบ่น้ำใส่มันแน่นี่แหม่ถ้าว่าเอาน้ำมาใส่
ภาพเล่นเกมบ่
ครับ
ตายสิ
เดี๋ยวภาพเล่นเกม
เล่นกัน
พาไปเล่นเกมอย่างเดียวครับ
เอาน้ำไปหยอดไว้นะปนตาย
พาไปให้เศรษฐีเล่นด้วย
เอาดึงไปลงไปแย่งตัวหน่อยตัวนึงหันเอาขึ้นยกขึ้นเติมไว้หล่นเที่ยงทาง
โอ้หนัก
เอาทอกน้ำออกเนี่ย
จะเทน้ำออกแค่นั้น
เอาหน่อยๆหันน่ะพ่อยไปใส่หันน่ะ ยังไม่หลงยังหัน
ต่อมาครับต่อมา
ไม่ค่อยเอาเลยเสีย
ครับ เอาสิเอาไป ครับเอาไปไว้บ่อเงินแสนหมดแล้วครับโอ้ป่าคอกับพี่ตะโตงามครับ <laughs> มาซื้อป่าเพิ่นลืมหมดต่าง <laughs> ได้กลับขึ้นไปอีกเสียเวลาครับ ซ้ำไปลบลืมปืนแล้วครับพี่น้อง
จกหลาจก
ว่ามันเหมือนมันดังเพลง
ครับหลังจาก มาเอาปลาสวายแล้วครับ มืออื่นมือฮื้อเขาก็จะไปหาตกเบ็ดครับ บาดนี้หลังจากตกเบ็ดแล้วก็คือจะเดินสายครับตีซี่ล้อหมุนไปแจ้งหนองคายครับขนปลาเกตหนองคายอยู่ครับเพราะว่าปลาอยู่หนองคาย ว่าสิเอามาอีก20 ตัน ครับก็ขนได้10 กว่าตันแล้วครับ ครับ พ่อป่าสายบ้านเฮามีครับปลาบ่อ้วนก็หยุด จากขน ไล่ใหญ่ๆครับ มาขนไล่ย่อยก่อนครับ ซอยไปหมดครับบ่ว่าไล่น้อยไล่ใหญ่ครับ เฮารับซื้อ ครับรับซื้อให้เพิ่นหมดครับ ปีหน้าเพิ่นก็สิลงไว้ให้อีกครับ ปีหน้าเพิ่นก็สิลงไว้ให้ผมอีก ครับผมก็สิรับซื้อคือเก่าครับ
ลงไปภาษาสาม
ครับ
ตัวสามก็หันไปก้อนจะบอกกัน
ครับ คติของผมครับความสุขของท่านคือการบริการของเฮาอยู่แล้วครับ โอ้เตะน้ำเตะกล้องเลยนี่
จับได้บ่
ครับ
จับได้
ไอแพทออกมาไม่ได้นี่แม่บ้านออกให้อย่างดีเลย
ไป
<laughs> อันเก่าเคียงเก่ามันแค่16 กิกครับ ถ่ายคลิปไปแน่ก็มีแต่เต็มเต็ม ห่วย แม่บ้านก็เลยจัดให้ครับ128 กิก เอาถ่ายลงไปเจ้าสิถ่ายหยังแน่ถ่ายหนังโป๊ก็ถ่ายโลดเลย <laughs> โอ้ ครับครับงามงามอยู่ครับป่า อ่ะ ย่างหน่อยก็
ยกตาบ่
จะให้ตาผู้เพิ่นเหมาขาดขึ้น
รวมแล้วน้ำมันผู้นึงบอกยกผู้นึงบอกเอาลงไปอีกแล้วต้องจะฟังจักอยู่เอาจังเลย
นะ กับเล่าใจสู้ครับ
หลาย ปลา น้ำเลิกเนาะ
ผู้เฒ่าใจสู้ขาดขึ้นก็สิตกใส่ซะหือได้บุกไปวัน
ปลาคอเสียวใส่หยังกระบาด เอามาเขียกเอาใส่ตาแม่เอาไปใส่กะละมังเขาไปเอาดังมาครอบครอบปลาคอนั่น
<laughs>
ไปเอาดังมาครอบไว้
ครับนี่แหละครับ ป่าทงป่าท่าเฮามันก็
กินไป อยู่กัน
สีงามอยู่ครับ
ต้องไปหา
ครับคลิปที่สองผ่านไป